ในช่วงเวลานี้แต่ละวันประชาชนให้ความสำคัญและติดตามจำนวนผู้ติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมากนะคะ ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่าถ้าไม่ใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์และการเร่งกระจายวัคซีนจำนวนผู้ติดเชื้อก็อาจจะสูงเกิน สี่หมื่น คนต่อวันค่ะ ขณะที่วันนี้วัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐบริจาคให้กับประเทศไทยกว่า สองล้านห้าแสน โดส เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วค่ะ
ระดับแกนนำด้านสาธารณสุขเดินทางรับมอบวัคซีนพร้อมหน้าพร้อมตา เรียงแถวหน้ากระดาษให้สื่อมวลชนบันทึกภาพนิ่ง ด้านหลังคือวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งล้านห้าแสนโดสที่รับมอบจากสหรัฐอเมริกา วัคซีนไฟเซอร์ถูกกระจายไปฉีดให้ สี่ กลุ่มตามที่ได้วางแผนไว้ หนึ่งในนั้นคือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศ มีเป้าหมายใช้เพื่อเป็นวัคซีนเข็มที่สามกระตุ้นภูมิคุ้มกัน กลุ่มที่สองคือผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป หญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปใน สิบสาม จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด กลุ่มที่สามคือชาวต่างชาติที่อาศัยในประเทศไทยรวมถึงคนไทยที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ และสุดท้ายกลุ่มศึกษาวิจัย วัคซีนทั้งหมดเก็บไว้ที่คลังเก็บวัคซีนของบริษัทซิลิกฟาร์มาประเทศไทยจำกัด ก่อนจะส่งตัวอย่างไปตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คาดการณ์ว่ากระบวนการที่เหลือจะใช้เวลาจนกว่าจะจัดส่งวัคซีนสู่หน่วยฉีดระหว่างวันที่ ห้า ถึง หก สิงหาคม และเริ่มฉีดได้ในวันที่ เก้า สิงหาคม นี่คือวัคซีนที่ถูกคาดหวังว่าจะเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์วัคซีนในไทยในระดับหนึ่ง เมื่อภาครัฐกำหนดให้แผนการฉีดวัคซีนเป็นไปอย่างเข้มข้นที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ และเป็นแผนงานที่สำคัญภายใต้การประกาศควบคุมบางพื้นที่ ที่ผ่านมามีความคิดเห็นจากบุคลากรด้านสาธารณสุขจำนวนไม่น้อยที่มองว่าการควบคุมเข้มงวดหรือที่ถูกเรียกว่าล็อกดาวน์จำเป็นต้องมีแผนงานสำคัญที่ตามมาอย่างน้อยสองด้าน หนึ่งคือการเยียวยา สองคือการระดมฉีดวัคซีน ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขยังเผยแพร่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันและผู้เสียชีวิตในสถานการณ์จริงนำไปเปรียบเทียบกับโมเดลคาดการณ์และเทียบกันระหว่างช่วงที่ใช้มาตรการล็อกดาวน์ในเดือนกรกฎาคม การเปรียบเทียบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์สถานการณ์อนาคตช่วงระหว่าง สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า ฉากแรกที่คาดการณ์คือสถานการณ์ผู้ติดเชื้อเมื่อไม่มีการล็อกดาวน์ กระทรวงสาธารณสุขประเมินว่าจะพบว่าผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดกว่า สี่หมื่น คน มีจุดสูงสุดช่วงกลางเดือนกันยายน
รูปนี้เป็นรูปที่จะเปรียบเทียบการคาดการณ์ไปข้างหน้านะครับในช่วง สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า นะครับจะมีเส้นกราฟอยู่ทั้งหมด ห้า เส้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินที่เป็นจุดสูงสุดจะเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันจากการคาดการณ์หากเราไม่มีมาตรการล็อกดาวน์ ไม่มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับ ในเส้นสีน้ำเงินจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ รายใหม่รายวันอาจจะสูงถึงเกิน สี่หมื่น รายได้นะครับและจุดสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ
อีกฉากการวิเคราะห์สถานการณ์คือเมื่อมีประกาศมาตรการล็อกดาวน์พร้อมกับมาตรการอื่นร่วมด้วยจะลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้ติดเชื้อเฉลี่ยที่วันละประมาณ สามหมื่น คน อธิบดีกรมควบคุมโรคยังเน้นย้ำว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่จะลดลงภายใต้การล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดจะไม่เกิดขึ้นในทันที
จากแบบจำลองก็จะเห็นว่าถ้าเราร่วมมือได้อย่างมีประสิทธิภาพจำนวนผู้ติดเชื้อก็จะลดลงเร็วจำนวนผู้เสียชีวิตก็จะลดลงเร็วนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เรามีมาตรการล็อกดาวน์ไม่ได้แปลว่าล็อกดาวน์วันนี้ผู้ติดเชื้อจะลดลงทันที การติดเชื้อมันจะมีการเพิ่มขึ้นอีกระยะหนึ่งมันมาตรการในช่วงต้นเนี่ยจะเป็นมาตรการที่ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มสูงมากเกินไปนะครับจากนั้นอีกสักประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์มาตรการล็อกดาวน์ก็จะเห็นผลชัดขึ้นในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงมาทั้งนี้ทั้งนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขโดยการนำของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะมีการประเมินเรื่องนี้เป็นระยะนะครับแล้วก็ในบทบาทของศูนย์ปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขก็จะนำเสนอสปกสบคและสบคต่อไปครับผม
ข้อมูลด้านสาธารณสุขยังสอดคล้องกับความคิดเห็นของที่ประชุมสบคชุดเล็ก ควรคงมาตรการล็อกดาวน์ตามข้อกำหนดในคำสั่งสบคฉบับที่ ยี่สิบแปด โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้ม สิบสาม จังหวัดในภาคกลางและภาคใต้ แม้ตามข้อกำหนดจะครบระยะเวลา สิบสี่ วันในวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคมนี้ แต่ในคำสั่งไม่ได้เขียนระบุให้ชัดเจนถึงวันที่สิ้นสุด ข้อเสนอนี้ส่งผลให้สบคชุดใหญ่ไม่ต้องพิจารณาขยายเวลามาตรการล็อกดาวน์ แต่ให้โครงการปฏิบัติต่อไปโดยไม่มีกำหนด ส่วนการผ่อนคลายมาตรการคุมเข้ม โดยเฉพาะร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ตามข้อเสนอด้านเศรษฐกิจ ยังมีแนวโน้มเป็นไปได้ แต่เชื่อว่ายังห้ามรับประทานอาหารในร้าน